สวัสดีค่ะ ขอเชิญชมผู้ต่อไปเลยนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณเข็มอยากเจอพี่ญาญ่าแล้วก็พี่ณเดชน์ครับ ถามคุณเข็มได้เลยครับว่ามีเหตุผลอะไรครับ
หนูอยากให้พี่ญาญ่ากับพี่ณเดชน์มาที่โคราชค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะคุณเข็มอยากเจอตัวจริงมากแล้วก็อยากกอดครับ
ไม่ได้อยากกอดนะคะ อยากเจอ แค่อยากเจออะค่ะ
ไม่รู้นะครับคุณเข็มจะเจอไปเพื่ออะไรแต่ที่ผมรู้คุณเข็มอยากเจอ
ก็อยากเวลา เวลาเจอก็จะขอลายเซ็นแล้วก็ แล้วก็คลิปมาติดโทรศัพท์คุณอีกเลยนะคะ
และตอนนี้ผมก็ได้ยินแล้วครับ ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ